คุณคิดว่าความรักเกิดขึ้นตอนไหนล่ะครับ ตอนที่เราได้ทำสิ่งที่เรารักอย่างประณีต หรืออาจจะเกิดตอนที่เราได้พบกับความสวยงาม เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบาน ความรักอาจจะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เรายิ้ม และหัวเราะอย่างมีความสุข
เฮ้ย เต้ บอกว่ามีสาระ
อยากรีไซเคิลไง
ไม่ไหวเลยมึง
หรือบางทีก็เกิดจากความใส่ใจเล็กๆน้อยๆ จากกลิ่นหอมของอาหารที่อบอวลในยามเช้า
สวัสดีครับโจ
จากคนแปลกหน้าที่กลายมาเป็นเพื่อน ความรักไม่ต้องไปหาจากที่ไหนไกล เพราะมันเกิดขึ้นตรงหน้าเรานี่เอง
ขอบคุณพระเจ้าสัปดาห์หน้าเจอกันนะครับ ครับขอบพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้าง
เทศได้ดีมากนะครับผม
ครับผมงั้นสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่เนาะโอเค ครับสวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออ
เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ใช่ไหมฮะ
คือฉันไม่ใช่คริสอะไม่รู้เหมือนกันว่ามาที่นี่ทำไม
ไม่ว่าคุณจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ใช่คริสเตียน บ้านของพระเจ้า ก็ยินดีต้อนรับคุณนะ พระเยซูบอกว่า คนที่แข็งแรง ไม่ต้องการหมอ แต่คนที่เจ็บป่วย ต้องการ
แล้วพี่ชานนท์อ่ะเขาอยากให้บ้านเรารับเธอไว้อีกคนหนึ่งอ่ะ แต่น่าจะอยู่ไม่นานนะถ้าเขาหาที่อยู่ใหม่ได้คงน่าจะย้ายออกเลย
เอาแล้วตกลงเขาเป็นคริสหรือเปล่าอะคะแล้วถ้าไม่ใช่เขามาที่โบสถ์ทำไมอะแล้วหรือว่าเขามีปัญหาแล้วเราช่วยอะไรได้บ้างอะแล้วเขาชื่ออะไรนะคะพี่แทน อ๋อก็ถามแทนทุกคนไง
แต่ ผมว่าน่าจะรอถามเขาด้วยตัวเองดีกว่านะฮะเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็มาแล้วนี่
ไม่ได้โจ เราต้องมีข้อมูลก่อนสิจะได้เตรียมตัวถูกนี่แบบไม่มีคนมาอยู่บ้านเรานานมากแล้วนะคะใช่ไหม
ผมว่าถ้างั้นน่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องวุ่นวายด้วย
ไม่ได้ต้นรัก
เอาล่ะ พี่แทนอยากให้พวกเราทำอะไรอะบอกมาเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปทำนี่เขาก็ใกล้จะมาแล้วไม่ใช่หรอ เคเบ้า
ไม่อยากรู้แล้วก็ได้
คืองี้น้องเขาชื่อใบข้าวเป็นผู้หญิงอายุประมาณ20กว่า
แล้วไงต่อคะพี่
คือพี่ก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่อ่ะแต่รู้ว่าน้องเขาเป็นคนเงียบ
สาว introvert สเปค <laughs> เฮ้ย ผมรู้แล้ว
อะไรวะ
พอเขาเดินเข้าบ้านปั๊บใช่ไหมเราตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์สดเลยแล้วก็ถามปัญหาเขาเลยไงชาวเน็ตจะได้ช่วยกันแก้ไง
เฮ้ยมึงจะเห็นทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ไม่ได้นะเว้ยนี่คนทั้งคนไม่ใช่รายการเรียลิตี้โชว์
นี่ตอนเด็กมึงเคยยิ้มบ้างไหมเนี่ยกูพูดเล่นไหมก็เห็นตอนเราเข้าบ้านมาแต่ละคนมันสนุกดีมึงติดจริงจังอ่ะ
มึงติดตลกอ่ะ
มึงเกินไป
เอ้ยอย่าเพิ่งตีกันเรากำลังคุยเรื่องใบข้าวกันอยู่นะเว้ย ตกลงเอาไงกันต่อดีอะ
งั้นผมไปทำความสะอาดเตรียมต้อนรับใบข้าวดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรต้นพี่ทำเรียบร้อยแล้ว
อ๋อผมเห็นแล้วพี่ แต่ว่าผมอยากทำใหม่อ่ะ
ต้นรักจะเก็บฝุ่นทุกเม็ดเลยเหรอนี่พี่แทนเพิ่งทำสะอาดทั้งบ้านแล้วเนี่ย
ผมชอบทำความสะอาดนะครับพอดีทำแล้วหัวมันโล่งอ่ะ
บ้านนี้มีใครปกติบ้างไหมเนี่ย
เราไง แต่ที่ไม่ปกติอ่ะ คือความสวย เงียบทำไมอ่ะ ทุกคน
โอเคขวานิดนึงเพื่อนขวาแป๊บนึงนะ ขวากินข้าว
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายล้างตูดซ้ายซ้ายโทษทีซ้ายซ้ายซ้ายไอ้นี่ลงมาบิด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 ลงมานั่นนั่นลงมาลงมาตายเลยตายเลยไปไปเลยเออ
นี่นะ เอาเลยนะโอเค
ยอด
เออ
นะ
แล้วนี่ ติดแบบเนี้ยพี่แทนเขาจะไม่ว่าจริงใช่
ไม่ว่าดิเขาไม่เห็นไงเขาไปรับขวัญข้าวอยู่ไง
ใบข้าวหรือเปล่ามึง แล้วตอนลอกนี่สีบ้านเขาจะลอกไหมวะ
เฮ้ย ทำมาขนาดนี้แล้วเชื่อกูเหรอ
โอเคลองดู ป้ายชื่อใบข้าวอยู่ไหนอะ
นี่ไง เอา เมื่อกี้กูวางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ กูเห็นไอ้ต้นรักมันมาทำความสะอาดตรงเนี้ย
ต้นรัก
ต้นรัก
พังหมดเลยอ่ะ
ขอโทษครับผมนึกว่ามันเป็นขยะเห็นมันกองกองอยู่กับเศษกระดาษ
เอาไงดีอะ ทำใหม่ไหม
โอ้
ผมว่าเราไม่ต้องติดป้ายดีไหมครับผมว่ามันตลกนะ
ไอ้ต้น
เดี๋ยวนะแล้วมึงแน่ใจนะว่าใบข้าวเขียนอย่างเงี้ย
เออวะ ไม่แน่ใจวะ
ถ้างั้นอะเรารูปใบข้าวมาใส่กรอบแล้วตกแต่งด้วยดอกไม้ดีไหมครับ
ดีเลยแล้วก็จุดธูป3 ดอกปักลงไปแล้วยกมือไหว้อะไรอ่ะต้น ไปทำความสะอาดไปแต่ตรงนี้พวกกูจัดการเอง
โอเคถ้างั้นเสร็จแล้วบอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะได้ไปดูดฝุ่นในห้องรับแขกอีกรอบหนึ่ง
มึงดูดไปเลยจะดูด3 รอบ100 รอบก็ดูดเข้าไปนะไปดูดให้เสร็จไปดูดได้แล้วไป
ครับ
ไม่ต้องติดป้ายชื่อจบ
เออนี่ใบข้าวรู้จัก Co-living Space ไหม
ค่ะอะไรนะคะ
Co-living Space น่ะ เป็นบ้านที่พี่กำลังจะพาใบข้าวไปอยู่ไง
มันเหมือนกับเป็นการแชร์ค่าเช่าบ้านเหมือนเด็กมหาลัยทำกันน่ะเหรอคะ
ก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าก็ไม่เหมือนซะทีเดียว คือบ้านที่เราอยู่เนี่ยจะแชร์ทั้งความสุขความทุกข์มันเป็น concept เล็กๆน้อยๆอ่ะที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ พี่บอกก่อนว่าบ้านพี่เป็นคริสเตียนนะ เราก็จะมีอะไรแบบที่ชาวคริสต์เขาทำกัน
เออคือ ข้าวคงอยู่ไม่นานนะคะพี่ถ้าเกิดว่าหาที่อื่นได้ก็คงต้องรีบไป
แล้วพวกแก๊งๆเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ย
ไอ้เต้กับไอ้เอิร์ธอะพี่มันก็ยังตีกันอยู่นะตีเรื่องเดิมๆอะ
เรื่องแยกขยะนะ
ใช่เรื่องแยกขยะเรื่องถุงพลาสติกเรื่องรีไซเคิล คนหนึงก็จะพ่อรักโลกส่วนอีกคนนึงก็ไม่สนโลกวันๆเอาแต่อยู่ในโลกออนไลน์
อย่าบอกนะว่ามันยังซ่อนตัวอยู่หลังอวตารตอนเนี้ย
ใช่พี่ก็ในโลกออนไลน์อ่ะมันทั้งหล่อทั้งเท่ ล่าสุดนี่นะเป็น life coach เรื่องความรักด้วย
มันนี่น่าเป็น life coach
ใช่
โอ้ยเอาตัวให้รอดเถอะ แล้วสองสาวตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็มีจิกกัดกันบ้างพี่เกรซเขาเป็นนักร้องไงเวลาศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยเขาจะร้องกลางคืน ส่วนแอเรียลก็เป็นแอเรียลนะ alert ตลอดเวลาตื่นมาก็เสียงดังก่อนเลย
ให้เดานะ ต้นรักน่าจะ ยังคงบ้าทำความสะอาดอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่แถมยังรับมุกไม่ทันเหมือนเดิมด้วยแต่ยังดีนะมีเจ้าโจอ่ะที่เป็นไรเดอร์อ่ะ เขามาช่วยรับมุก เอ๊ะไม่แน่ใจว่าพี่ชานนท์เคยเจอหรือเปล่า
โจ เคยเจอนะ ดูเป็นเด็กดีอะ
บ้านพี่แทนคนเยอะจังค่ะ ถ้าเข้าไปมันจะไม่เยอะเกินไปหรอ
ยินดีต้อนรับใบข้าวสู่บ้านของเรา
โจ music
จัดไป
ทุกคน เรามาแนะนำตัวดีกว่า
อ๋อ เราแอเรียลสมาชิกหมายเลข4นะ
เฮ้ยทำไมมีหมายเลขด้วยอ่ะ
เอ้าจะได้รู้ไงใครมาก่อนมาหลัง
ใครจะไปจำได้วะ
ลอตเต้หมายเลข3
ผมลอตเต้นะครับหมายเลข3
งั้นพี่ก็คงเป็นพี่แทนไทยหมายเลข1สินะ
ส่วนผมอ่ะต้นรักหมายเลข2
เราเกรซหมายเลข6จ้ะ
เราหมายเลข5นะ
โจมาส่งพิซซ่าเฉย
และลำดับต่อไปขอเชิญคุณใบข้าวแนะนำตัวหน่อยครับ เริ่มจากทำไมถึงเข้ามาอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ครับ
คือว่า
ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้นะ
งั้นใบข้าวมาจากไหนอ่ะแล้ว ได้ยินว่าไปโบสถ์มาไม่ใช่หรอแต่ไม่ใช่คริสเตียนใช่ไหมอ่ะ
แอเรียล ถามอะไรแบบนั้นเสียมารยาท
โอ๊ยก็ เสียมารยาทอะไรก็ถามปกติไหมเกรซก็อยากรู้ทุกคนก็อยากรู้อ่ะ
มันไม่ใช่เวลาไง
ห้องเข้าอยู่ไหนเหรอคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะที่จัดปาร์ตี้ให้แต่ข้าวคงรบกวนไม่นาน
ทางนี้จ้ะ เชิญจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมงั้นตามสบายแล้วกันนะ
ค่ะ
พอได้ไหม
ค่ะคือ ข้าวต้องขอโทษจริงๆนะคะที่ทำตัวไม่น่ารักคือข้าวแค่เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยดีอะ
เปล่าผมไม่ได้มาตำหนิคุณ ไม่ต้องกังวล ผมเองก็ไม่รู้นะว่าโลกที่คุณอยู่คุณเผชิญอะไรมาบ้าง และผมจะไม่ตัดสิน แต่ผมอยากให้คุณลองเปิดใจ กับบ้านหลังนี้ดู แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันยังคงใหญ่เกินไป ก็ลองเริ่มต้นจาก ห้องเล็กๆห้องนี้ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
นี่แอเรียลอย่ากินแต่ไก่สิ
โอ๊ยพิซซ่ามีแต่แป้งปะ อ้วน
อ๋อ แหมแม่ติดกระดูกคนสวยสวย24
เออนี่ผมสงสัยมานานแล้วว่าทำไมพี่แอเรียลต้องแต่งตัวสวยๆทุกวันด้วย เห็นอยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหนซะหน่อย
โอ๊ย คนสวยก็ต้องสวยตลอดเวลาไหม ใครจะมาเลือกเวลาสวย ตื่นปุ๊บสวยปั๊บ
แล้วนี่ว่าแต่เก็บอุปกรณ์อัพสวยออกมาหมดห้องปะเนี่ยลิฟต์เธอมีเป็นร้อย
เออไม่หมดก็ไม่เป็นไรหรอกแถมไปให้เขา เออว่าแต่ เขาจะโอเคกับห้องเราไหมอะ
ใบข้าวอะน่าจะโอแหละแต่ฉันอะไม่โอเค
อะไร ไม่โอเคได้ไง นี่แบบในรูเมทเป็นแอเรียลคนสวยแบบนี้เนี่ยนะไม่โอเค
ก็ขนาดอยู่ห้องติดกันนะเธอยังเสียงดังจนฉันแทบนอนไม่ได้เลยแล้วเนี่ยย้ายมานอนด้วยกันอะไม่อยากจะคิดเลยอะ
โอ๊ย ใส่เอียร์ปลั๊กนอนแล้วกัน
เอ้า
ตัวไวๆเลย
ดูดิ เสียงดังสุดในบ้านเลยอะ
อะไร
ช่วยกินไก่หน่อยดิ
เฮ้ยลอตเต้เอาน้ำแดงให้หน่อย
เฮ้ยชิมไก่บ้างดิ
เอ้ยไม่เอาหนู
เอ้ามีตั้งเยอะตั้งแยะ
อันนี้ของฉัน
ก็อยากกินของ
ขอบคุณที่เธอได้รักกันขอบคุณที่เธอให้ใจขอบคุณที่ไม่ไป และรักเสมอมา ค อบคุณที่เธอไม่ทิ้งกัน ขอบคุณที่เธอเคียงข้างฉัน ทำให้รักรู้ว่ามีค่าแค่ไหน I love you.